จะบอกว่ามันกรอบมันอร่อยมันฟินมากๆค่ะอันนี้
สวัสดีค่ะ อร่อยสตอรี่นะคะ วันนี้ค่ะจะชวนเพื่อนๆมาทำปอเปี๊ยะทอดกันค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาทำปอเปี๊ยะทอดธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะว่าเราจะมาเปรียบเทียบระหว่างการทอดปอเปี๊ยะในน้ำมันร้อนๆปกติ กับการทอดปอเปี๊ยะในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าทั้งสองแบบเนี้ยแบบไหนจะออกมาอร่อยกว่ากันค่ะ เริ่มจากวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะอันนี้เป็นวัตถุดิบพื้นฐานทั่วๆไปนะคะ ใครอยากจะเพิ่มหรือลดบางอย่างก็ตามความชอบเลยค่ะ แครอทให้เรานำไปปอกเปลือก แล้วล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็ซอยเป็นเส้นๆค่ะ กะหล่ำปลีก็เช่นกันนะคะ นำมาซอยให้ละเอียด แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ มาถึงวัตถุดิบสำคัญค่ะ ก็คือเห็ดหอมแห้งค่ะ ขอบอกว่าขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไส้ปอเปี๊ยะของเรามีกลิ่นหอมค่ะ วิธีการเตรียมก็คือเอาเห็ดหอมแห้งนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณครึ่งวัน หรือจนกว่าจะนิ่มค่ะ จากนั้นให้เราบีบน้ำออกให้หมด แล้วก็ซอยเป็นเส้นเล็กๆค่ะ วุ้นเส้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญเช่นกันค่ะ เพราะว่าเป็นตัวช่วยดูดซับน้ำของไส้ปอเปี๊ยะ เวลาที่เรานำไปผัดค่ะ ทำให้ไส้ปอเปี๊ยะของเราแห้งไม่แฉะ โดยให้เรานำวุ้นเส้นมาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ มาเริ่มผัดไส้ปอเปี๊ยะกันเลยค่ะ ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมตามลงไปผัดค่ะ ให้เราผัดสักพักจนกว่าจะมีกลิ่นหอม จากนั้นก็ให้เราใส่เนื้อหมูบดลงไป สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ ในส่วนนี้ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ เป็นกุ้ง หรือใครไม่กินเนื้อสัตว์ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ผัดไปสักพักเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จะช่วยทำให้หมูสับของเราเนี่ยมีกลิ่นหอม แล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเนื้อหมูเริ่มสุกดีแล้ว ก็ให้ใส่กะหล่ำปลี สองร้อย กรัม แครอท หนึ่งร้อย กรัม เมื่อผักเริ่มสลดลงนะคะ เราก็จะใส่ซอสลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ปิดท้ายด้วยวุ้นเส้นค่ะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ จนทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็ปิดเตาค่ะ จากนั้นก็ให้ทิ้งไส้ปอเปี๊ยะเอาไว้จนกว่าไส้จะเย็นสนิท เน้นนะคะว่าต้องเย็นสนิทค่ะ หลังจากไส้เย็นแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไส้ปอเปี๊ยะของเราแห้ง ไม่แฉะ ก็เพราะว่าวุ้นเส้นของเราได้ดูดซับน้ำไปหมดแล้วล่ะค่ะมาเตรียมไข่ไก่กันต่อเลยค่ะ ให้เราตอกไข่แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับติดแป้งปอเปี๊ยะเวลาที่เราห่อค่ะ อันนี้ก็คือแป้งปอเปี๊ยะสำเร็จรูปที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ โดยขนาดของปอเปี๊ยะจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตรค่ะได้เวลามาประกอบร่างตัวปอเปี๊ยะกันแล้วนะคะ ให้เราวางแผ่นแป้งปอเปี๊ยะลงไป แล้วก็ใส่ไส้ปอเปี๊ยะตามลงไปค่ะ เราก็จะม้วนไส้ขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งของแผ่นแป้งค่ะ กะให้เป็นเส้นขนานพอดีกับมุมแป้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ จากนั้นพับแป้งทั้งสองด้านเข้ามา แล้วม้วนไส้ไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะสุดแผ่นแป้ง ให้เราทาไข่ไก่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ม้วนต่อจนสุดแผ่นแป้งเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับหนึ่งชิ้น เรามาดูวิธีการม้วนปอเปี๊ยะชัดๆกันอีกทีนึงนะคะ เรามาทอดปอเปี๊ยะกันดีกว่านะคะ วิธีแรกเราจะทอดปอเปี๊ยะกับน้ำมันค่ะ ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ กะว่าให้ท่วมตัวปอเปี๊ยะแบบไม่ติดกระทะ น้ำมันที่ใช้เราจะใช้ความร้อนปานกลางค่อนไปทางอ่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ย ด้านนอกของปอเปี๊ยะก็จะไหม้เอาซะก่อนนะคะ ให้เราทอดไปเรื่อยๆจนกว่าปอเปี๊ยะจะมีสีเหลืองทองนะคะ ใช้เวลาทอดประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีค่ะต่อมาเป็นวิธีที่สองค่ะ นั่นก็คือการทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือ airfryer ค่ะ อันนี้นะคะ ที่ตัวหม้อเนี่ยดูจากรูปแล้วเหมือนปอเปี๊ยะมากเลยนะคะ เขาแนะนำให้เราทอดที่ไฟ สองร้อย องศา เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ งั้นก็ลองเอาตามนี้เลยนะคะ เรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะ อืม ดูท่าว่าจะยังไม่ค่อยกรอบดีนะคะ เพราะว่าตัวปอเปี๊ยะยังเป็นสีขาวๆอยู่เลย งั้นขออบเพิ่มอีกสักห้านาทีแล้วกันค่ะ มาดูผลงานรอบที่สองกันค่ะ อืม เหมือนจะกรอบดีแล้วนะคะ สีก็ดูเหลืองมากขึ้น น่าจะใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทำปอเปี๊ยะทอดในวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีหลายขั้นตอนสักหน่อยแต่ทำออกมารับรองว่าคุ้มค่าความอร่อยแน่นอนค่ะอันนี้คือปอเปี๊ยะที่ทอดในน้ำมันปกติค่ะและอันนี้ก็คือปอเปี๊ยะที่ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ ขอชิมที่อันนี้ก่อนนะคะอันนี้ก็คือปอเปี๊ยะที่ทอดด้วยน้ำมันปกตินะคะ
อืม จะบอกว่ามันกรอบมันอร่อยมันฟินมากๆค่ะอันนี้ นี่ค่ะ
สำหรับปอเปี๊ยะที่เราทอดในน้ำมันนะคะก็คือจะมีสีเหลืองทองแล้วก็ความกรอบนี่มันกรอบไปถึงแป้งชั้นในเลยนะคะกินแล้วทำให้รู้สึกว่ามันกรอบมันชุ่มฉ่ำมันไม่แห้งค่ะ ต่อมาเป็นชิ้นนี้ค่ะชิ้นนี้เป็นปอเปี๊ยะที่เราทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะโดยที่เราไม่ใส่น้ำมันลงไปแม้แต่หยดเดียวเลยค่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ
อืม ให้เพื่อนๆลองดูเนื้อข้างในนะคะ ก็คือเนื้อสัมผัสของมันเนี่ยนะคะ ก็คือมีความกรอบค่ะ แต่ว่าความกรอบเนี่ยมันจะกรอบเฉพาะบริเวณรอบๆด้านนอกนะคะ ส่วนไอ้ตัวแป้งที่พันอยู่ด้านในอะค่ะ ก็คือมันยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ กินแล้วก็คือให้ความรู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนะคะ กินแล้วมันไม่อร่อยไม่ฟินเท่ากับการทอดในน้ำมันนะคะ ส่วนตัวแป้งรอบๆด้านนอกนะคะ ก็คือมันจะออกเป็นสีขาวๆนะคะ มันจะไม่เป็นสีเหลืองทองเหมือนกับการที่เราเอาปอเปี๊ยะลงไปทอดในน้ำมันนะคะ คือจะบอกว่ามันแห้งมากเลย ขณะที่เราจับเนี่ยนะคะ ไม่มีน้ำมันติดมือเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเปรียบเทียบให้ดูระหว่างปอเปี๊ยะที่เราทอดในน้ำมัน และปอเปี๊ยะที่เราทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน เพื่อนๆชอบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้อร่อยสตอรี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ